ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มี iPhone เจ็ด นะครับนะ อาการคือ เปิดติดนะครับนะแต่ภาพไม่ออกนะครับนะก็จะเห็นได้ว่ามีไฟนะครับ ออกอยู่นะเห็นไหมไฟขาวๆนะครับ ออกอยู่ด้านหลังนะครับนะอาการนี้เนี่ยลูกค้านำไปเปลี่ยนจอที่อื่นมาแล้วนะครับนะแต่ว่าไม่หายนะครับ แล้วก็ที่อื่นเนี่ยเขาไม่สามารถซ่อมไม่ได้นะครับ ก็เลยกลับมาหาผมนะครับนะโอเค เมื่อมาหาผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการลองจอก่อนนะครับนะ เอาจอใหม่เนี่ยลองใส่เข้าไปก่อนว่า จริงตามที่ลูกค้าพูดไหมครับว่าเปิดเครื่องแล้วไม่ติดนะครับโอเค ลองเปิดนะครับ ถ้าจอเสียเนี่ย เราใส่จอไปไปเนี่ยภาพจะต้องออกนะครับโอเคมาอาการเดิมเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะลอง เปิดเครื่องด้วย สะพายอีกรอบนะครับ อ่ะโอเคครับก็ เรามาเปิดเครื่องกันด้วยสะพายนะครับนะ เปิด พอกดออนเนี่ยตัวกระแสเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนะในตอนนี้เนี่ยหมายความว่าเครื่องเนี่ยเปิดแล้วนะครับนะ โอเคภาพจะต้องติดออกมาแล้วนะครับอ่ะโอเค แต่ตอนนี้ภาพไม่ออกนะครับนั่นหมายความว่าตัวเมนบอร์ดนะครับตัว เกี่ยวกับ ไอ ซี คุมจอไฟจอต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์แล้วก็หาจุดเสียนะครับเราต้องแกะบอร์ดออกแล้วก็ นำมาซ่อมกันนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์กันนะครับนะแล้วก็หาจุดเสียเนาะว่าตัวไหนเนี่ยมันคือ เจ้าตัวการเสียนะเราที่เราจะทำได้ทำการซ่อมมันนะครับ อ่ะโอเคครับเมื่อตอนนี้ผมได้ตัวเสียแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการยกออกแล้วก็ จะทำการเปลี่ยนนะครับนะเพื่อ ที่จะได้แก้ไขอาการนี้นะครับให้มันจบลงไปนะครับนะโอเคเรามาเริ่มกันเลย โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีปัญหานะครับ เรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะอาการไหนกันนะครับ ก็สามารถทัก เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะโอเคนะครับ สวัสดีครับ